นะครับก็สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนับช่อง YouTube นับคิงผักกางมุ้ง แล้วก็สวัสดีครับไปยังแฟนเพจ Facebook โอ้เรือรู้จักยาวครับ d50a บายคิงผักกางมุ้งครับ ก็ วันนี้ก็พามาชมครับ แหมพามาชมพี่น้อง นักพงสายอุด สายจวดครับ ล้มแปลง20 ไร่นะครับ เนี่ยตอนนี้ก็เปิดล็อกใหม่นะพี่น้อง กำลังเปิดล็อกครับ วันนี้มาไกลพี่น้องมาถึงคลองวนครับอำเภอห้วยยอดกับจังหวัดตรัง วันนี้นะผมก็เปิดแปลงครับ เปิดแปลงวันนี้นะครับแต่ว่าเรามาตายช่วงบ่ายนะครับ นี่ครับตอนนี้เริ่มจัดล็อกแล้วพี่น้องเริ่มจัดต้นแรกแล้วครับ ครับ d50A ครับปลาเร่งนะพี่น้องเบอร์3ครับเบอร์3ลิงครับลิง โอ้โห ดูเดือดครับดูเดือด แม่ไม้นี่สวยครับพี่น้อง ไม้ยังอ่อนอยู่นะครับ แต่ว่าไม้มันสวยครับไม่มีลายเลยพี่น้อง แต่หมดน้ำยางครับเพลงนี้ โอ้ โห แม่แน่นครับพี่น้องดินเหนียวครับ แน่นแน่นเน้นเน้น เดี๋ยวเราลีก่อนพี่น้องเราลีก่อน ปลายมันไปจุกอยู่ครับต้นโน้นครับเดี๋ยวมันน่าจะดึงมาพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวลีก่อนลีก่อน ลีก่อนนี่พี่ ลีก่อนครับ นี่ครับ ไปลงครับไปลง บอยทันทีพุทธ ไม้แบบนี้นี่น่าล้มนะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่าครับ โอ้ แหมรุนพักเดียวครับ ป่าจุดเดียวพี่น้อง ล้มมาจุดเดียวครับแต่ว่าต้องล้มเดินหน้าอย่างเดียวพี่น้องแบบนี้ ครับนภงสายชวดครับ โอ้สามต้นเลยพี่น้อง ไม่ต้องเดินหลายรอบครับ ตุ้ม แหม่ ไม้แบบนี้นี่ถือว่าสวยครับพี่น้อง โอ้โตแล้วตัวต้นใหญ่อีกแล้วครับ โอ้ ไม้สวยครับ ยังหอนอยู่เลยพี่น้อง สาเหตุที่เขาล้มนะครับ หลายคนสอบถามเข้ามาครับ มันหมดน้ำยางพี่น้องสั้นๆนะครับสรุปสั้นๆ นี่ครับล้มแบบสบายๆครับไม่ได้รีบนะครับ เพราะว่าปลาชุดเดียวพี่น้อง เดี๋ยวเราจะจ่ายคลิปนี้อีก3ต้นพี่น้อง เพราะว่า ใกล้จะ5 โมงเย็นแล้วครับ โอ้ ปลาล้อครับปลาล้อ นี่ครับไม่ครับก็โอเคครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดรับไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ